สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำแผนเทรดเช่นเดิมนะครับ วันวันนี้ก็วันที่สิบเก้านะสิบเก้าสิงหาคมแล้วตอนนี้ก็สิบโมง สามสิบเจ็ดนาทีแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับอ่ามาดู Time Frame Day เช่นเดิมครับมาดูตัวพ่อของเรา ตัวพ่อของเรายังเป็นไร sideway อะมีมีอ่าเพื่อนเพื่อนทางอ่าตอตอเนาะ เขาเรียกนะบ้านดำบ้านดำเออเออ มาถามว่า อ่า sideway ดูยังไงอ่าโอเค ที่แล้วผมแจ้งไปว่าเออมันมันต้องดู time frame day เนี่ยเนี่ยครับสังเกตไหมครับ ชุดเนี้ย ราคาเนี่ยเขาไม่เคยหลุดจากตรงนี้เลย มันเลยกลายเป็นเส้นสีนี้แล้วก็ยาวมาจนทุกวันเนี้ยตอนเนี้ยมาตั้งแต่มามาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยเนี่ยที่มันเริ่มตั้งแต่น่าจะเมษานะ ใช่ตั้งแต่เมษาจนถึงตอนเนี้ย ก็เป็น sideway ยาวมามามาประมาณเนี้ยขนาดเนี้ยเนี่ยดูจากภาพกว้างๆเห็นไหมครับ มันเป็น sideway ในขาขึ้นนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าคือมันก็ ด้วยความที่มันเป็นทองอะเนาะ เวลามัน ขึ้น ขึ้นก็ขึ้นแบบเขาเลยนะด้วยความที่ว่าตอนเนี้ยพฤติกรรมมันเปลี่ยนปกติมันจะวิ่งประมาณอ่าวันหนึ่งสามสิบไม่เกินห้าสิบเดี๋ยวนี้มันปาไปอ่ามีสามสิบอะเฉยๆเลยมีไปห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบบางคือเหมือนเหมือนคล้ายๆเขาเรียกว่าไงนะเวลาขึ้นก็ขึ้นเอาตายอะเวลาลงก็ลงเอาตายอะเพราะฉะนั้นมันมันเลยทำให้คนเวลามันลงไปห้าสิบหกสิบเหรียญก็คิดว่ามันเป็นลงทั้งที่มันยังไม่ได้เป็นลงเลย นะครับ เนี่ยมันเลยมันเลยกลายเป็น sideway ซึ่งอะส่วนเส้นสีส้มนะครับก็ ก็คือแนวแนวแนวต้านที่ผมอ่าดูจากพฤติกรรมราคานะส่วนสีแดงก็คือแนวรับนะครับซึ่งแน่นอนครับต้องเข้าใจเหมือนเดิมว่าทำความเข้าใจนิดนึงว่าแนวต้านคือแนวที่คาดว่าจะไม่ผ่านอาจจะผ่านก็ได้ไม่ผ่านก็ได้เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเทรดเดอร์คือก็ตามดูกันไปแค่นั้นเองเหมือนกันแนวรับ อ่ามันคือแนวที่คาดว่าจะไม่หลุดหลุดไม่หลุดก็ต้องให้ร้อยกราฟเฉลยมันไม่มีใครรู้ครับนะ ถ้าโอ้ถ้ารู้กันก็ซัดกันยับแล้วครับมันไม่มีใครรู้มีแต่มีแต่การคาดการณ์ซึ่งการคาดการณ์มันมีอยู่สองเงื่อนไขคือถูกกับผิด แค่นั้นเลย นะครับแต่ที่แน่ตอนเนี้ย ถ้ากราฟบอกผมอะมันเป็น sideway มันก็คืออะไร เด้ง sell ย่อ buy อ่าเพราะฉะนั้นทีเนี้ยมันก็ต้องไปดูว่าอ่าวันเนี้ยทิศทางหรือโมเมนตัม หรือการเหวี่ยงของราคาเนี่ยมันไปทิศทางไหนเราก็จะเล่นฝั่งนั้นก่อนแต่ว่าอ่ามันเราก็จะเขาเรียกนะ เทรดสั้น เล่นสั้นมีกำไรก็เก็บไปแล้วก็ทำรอบใหม่แค่นั้นเลยเพราะว่าคืออย่างผมผมสไตล์ day trade อยู่แล้วด้วยนะก็จบในวัน Day Trade ผมเล่นสั้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขมันเป็นอย่างนั้น อ่าโอเค มาดูตัว ตัว time frame เอช โฟร์ เนี่ยผมเริ่มผมเริ่มมองว่าโอเคเนี่ยมันเป็น side เริ่มจากจากที่มันเป็นลงมาเมื่อวานเนี่ยตอนเนี้ยผมมองว่าอะตัวเนี้ยเริ่มทำแนวรับตรงเนี้ยเริ่มทำงานแล้วมีแนวรับตรงนี้ละนี่ก็คือกรอบราคา เพราะฉะนั้นผมมองว่าตอนเนี้ยมันคือ sideway แต่มันเป็น sideway ในขาลงแค่นั้นเอง เพราะมันยังลงอยู่ยังไม่ได้มีการยืนยันว่าขึ้น เพราะฉะนั้นจุดนี้คืออะไรมันแค่การ rebound มันเป็นแค่การ rebound นะครับ อ่า โอเค โทษที ยังเป็นแค่การ rebound โอเคต่อ เพราะฉะนั้น ก็ถามว่าเล่นได้ไหม อย่างที่บอกอะ sideway มันเล่นได้สองหน้าคืออะไร เด้ง sell ย่อ buy อ่า คุณก็เทรดได้ทั้งสองหน้าแหละ ถูกต้องเพียงแต่เพียงแต่ว่า อ่า เราก็ต้องมานั่งดูว่าปัจจุบันเนี้ยมันเป็นยังไง ปัจจุบันมันเขียวอย่างเงี้ย ก็ buy ได้เปรียบกว่าไหมอะ เพราะฉะนั้นเราก็เทรดหน้า buy ไปก่อนรอมันย่อแล้ว buy แล้วมีกำไรก็ก็ปิดไปอย่าอย่าเพิ่งไปถือนะครับอย่าเพิ่งถือมันยังไม่ใช่จุดที่คุณจะต้องถืออ่า ยังไม่ใช่จุดที่คุณจะต้องถือเพราะฉะนั้น ก็ มีกำไรสองเหรียญสามเหรียญก็ออกไปก่อนครับแล้วก็รอมันใหม่จนกว่ามันจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะครับอืมแค่นั้นเลย เพราะแท่งเทียนมันก็บอกอยู่เห็นไหมครับว่ามันรับอยู่รับไม่อยู่นะครับแล้วก็อ่าอย่าลืมนะครับเส้นสีส้มก็คือแนวต้านสีแดงก็เป็นแนวรับเหมือนเดิมแต่ณตอนเนี้ยถ้าให้ผมมองว่าก็ตอนเนี้ยมันมันมันก็ เขียวมาอย่างเงี้ยผมก็ต้องมองว่าหน้าบายนะตอนเนี้ยณเวลานี้นะ มันได้เปรียบกว่า ก็รอย่อบายไปก่อนจนกว่าอะไรเหมือนเดิมครับเหมือนที่ผมทำเหมือนเมื่อวานอะ ที่ทำให้ดูอะ ก็คือชุดเนี้ยที่ผมบอกว่าเออถ้าเกิดมันขึ้นไปแล้วมัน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 แดงคุณก็กด sell แล้วมันก็ลงไหมก็เหมือนเมื่อวานที่บอกอะเป๊ะแต่เพียงแต่ว่า คือมันต้องรอ มันต้องรอมันไม่ใช่ว่าแบบเปิดมาปุ๊บโหแม่งจะใส่เลยก็ไม่ใช่ก็ต้องรอจังหวะที่ใช่อย่างเงี้ยหมายความว่าถ้าเกิดแท่งนี้มันขึ้นไปอย่างนี้อ่าจนจนแท่งต่อไปอ่า เป็นแบบนี้ คุณก็ค่อยกด S ในราคาเปิดแท่งต่อไปแล้วก็ เอช แอล ตรงนี้ ราคา ไฮ ของมันนั่นแหละเออแค่นั้นเลยมีกำไรก็มีกำไรก็เก็บไปออกไปก่อนนะครับจนกว่ามันจะ ทะลุเส้นสีฟ้าได้ก็ถ้าทะลุฝั่งนี้ก็มองหน้าบาย ทะลุตรงมานี้ทะลุลงมาก็กด S แค่นั้นเลยนะครับแผนวันนี้มีแค่นี้เลยนะครับอ่าโอเคก็วันนี้ข่าวคือก็ไม่ได้มีอะไรหรอก อ่า นี่วันนี้ก็ไม่ได้มีกล่องแดงก็จะมีแค่กล่องเหลือง low impact เลยนะครับ แค่นั้นเลยตอนสามทุ่มไม่ได้มีอะไรที่อ่ารุนแรง อะไหนๆก็มาดูแล้วเราไปดูวันวันนี้วันที่สิบอ๋อโอเคสิบเก้าอ่าไม่มีเนาะเนี่ยเมื่อกี้ดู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 ผิดวันละเนี่ยสิบเก้าก็ไม่มีมันก็ยังกล่องกล่องเหลืองก็คือ low impact อยู่ดีนะครับ แต่ถามว่าตัวนี้อาอาจจะมีผลก็มีบ้างแหละเพราะว่าเดี๋ยวมันก็มีอะไรนะ UCAS เนาะ ซึ่งพอเป็น UCAD มันก็มีผลต่อ ยู เอส ดี ก็ค่อยตามไปดูว่า อ่ามันจะมากน้อยแค่ไหนก็จะประมาณนี้นะแต่ถ้าโดยตรงๆของ ยู เอส ดี อะวันนี้ไม่มี นะครับผมโอเคไหนไหนไหนก็ไหนไหนละลองไปดูวันอื่นสิ วันที่ยี่สิบพรุ่งนี้มีไหมอืมไม่มี อ่ามาตรงนั้นมามา มาโผล่ที่อ่ายี่สิบนั่นก็คือจะเป็นวันขึ้นยี่สิบเอ็ดแล้วเพราะเป็นตอนตีหนึ่งเนาะ ก็มีประชุม ของเฟดนะครับ อืมประชุมอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ไม่รู้จะพูดอะไรปัญหามันอยู่ตรงนั้นเราก็ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรให้เราซึ่งจะมีผลต่อทองแบบไหนอีกทีหนึงนะครับ อีกทีก็ โอ้วันนี้อะไร อ๋อก็จะเป็นของพฤหัสก็คือพฤหัสจะมีกล่องแดงตอน ตอนทุ่มครึ่งด้วยตอนสองทุ่มสี่สิบห้าด้วยนะครับ แล้วก็วันศุกร์นี่ ประเด็นคือจะคุยอะไรวะ แถมตอนนี้ก็คือมีการประชุมที่แจ็คสันโฮตลอดเลยนะครับอืม ก็ต้องลองดูว่าเขาประชุมแล้วมีผลมีมีการพูดอะไรทำให้อ่าทองคำหรือเป็นบวกเป็นลบต่อ ยู เอส ดี ซึ่งการที่มันเป็นบวกเป็นลบ ยู เอส ดี ก็จะมีผลต่อทองคำโดยตรงนะครับเพราะว่าก็เราเทรด Xauusd อะมันจับคู่กันอยู่แล้วเนาะมันเป็นอะไรที่ตรงข้ามกันมันก็ต้องมีผลแน่นอนนะก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ